จะอวดนี่ ได้มาใหม่ ซิงๆเลย สวยงามมาก เพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่าเนี่ย อีนี้ต้นรางจืด รางจืดต้นจ้ะ สวยมาก สีก็สวยด้วยนี่ ใบก็สวย สีสวย รูปทรงสวยงาม ใช้ประโยชน์ได้เหมือนรางจืดเถาเลยจ้ะ คุณภาพเดียวกันเลย เจ้าของเขาให้มา เขาบอกมา แล้วอีนี้นี่ อีนี้มันสาคูที่ยายพินปลูกไว้เนี่ย แทงหน่อแล้วเนี่ย สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ได้มาจากขอนแก่น <laughs> ของฟรีเขาให้มานะจ๊ะ รักอย่างลูกเลยเนี่ย ดูแลอย่าง ถามว่าวันนี้ยายพินทำอะไร มีจุดหมายนะเนี่ย วันนี้ทำงานนะเนี่ย ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ เพื่อนๆ มีหลายอย่าง นี่ โอ้ย วันนี้อุปกรณ์เยอะ แต่วันนี้ไม่มีผู้ช่วย มีแต่อุปกรณ์ ลงทุนเยอะวันนี้ นี่ มัน ซื้อมันมาโลละ30 บาท อีนี้มันม่วง กัดให้ดูม่วงดำ เก็บไว้ แล้วนี้แครอท สีส้มโลละ30 บาท ไปซื้อมา ฝากเขาซื้อตลาด เพราะว่ายายพินไม่ออกจากบ้านไง เก็บไว้ก่อนเนี่ย ถุงนี้60 บาท อันนี้ อันนี้อีก อุปกรณ์มันเนี่ย สาม อีนี้80 บาท เอ้ย ไม่ใช่ อีนี้80 เม็ด 100 บาท อันนี้100 บาท ผักเม็ดผักหวาน ยายพินห่อผ้า หมก ห่อผ้าพัดขาวกับทราย แล้วก็เอาผ้าห่อ แล้วก็จุ่มน้ำไว้ เม็ดมันเริ่มระเบิดแล้วเนี่ย เขาบอกพอเม็ดมันแย้มแย้มก็เพาะได้เนี่ย ดูเนี่ย ยายพินละลายน้ำให้ดู เนี่ยมันเริ่มจะแย้มแบบถั่วงอกแล้ว มันระเบิดแล้วเนี่ย เม็ดมันจะระเบิดละ วันนี้ยายพินก็จะมากอกดินรอ อันนี้ถุงกิโลหนึ่ง เอ๊ะ ครึ่งโลมั้งเนี่ย ไม่น่าจะถึงโล 40 บาทเนี่ย น่าจะครึ่งโล ฝากเขาซื้อเมื่อเช้านี้ มีอะไรอีกอุปกรณ์ วันนี้อุปกรณ์เยอะ ทีละอย่างทีนี้น้ำนี่ผสมน้ำหมักน้ำหมักนี่หมักเอง หมักมาเป็นปีแล้ว หมักมาเป็นปีแล้วปีกว่าแล้วแต่หลานยังเดินไม่ได้ตอนนี้หลาน2 ขวบฝ่าแล้วนม ไข่ ยาคูอีนี้กากน้ำตาลเนี่ยใส่กากน้ำตาลไว้ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม1 ใน 5แล้วก็ ยาคู ครึ่งขวดแป้งข้าวหมากครึ่งลูกยายพินใส่ไว้แล้วก็เวลานมหลานเหลือยายพินก็ใส่ไปใส่ไปใส่ไปแล้วก็เขย่าใส่แล้วก็เขย่าเขย่าแต่ว่าที่ฝาเนี่ยเราเจาะรูไว้นะเนี่ยเห็นไหมมีรอยรูเนี่ยถ้าเราไม่เจาะรูไว้เดี๋ยวมันมีแก๊สแล้วมันจะระเบิด กากน้ำตาลนม แป้งข้าวหมากยาคู ใส่แล้วก็เขย่าเขย่าทุกวันทุกวันเสร็จแล้วพอมันเป็นแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มไม่เสียนะหอมดิ เนี่ยยายพินใส่ไปประมาณ2 ฝาเนี่ยละลายน้ำเนี่ย2-3 ฝาเนี่ย ละลายน้ำผสมเวลาเราปลูกอะไรแล้วก็เอารดฉีดต้นไม้ฉีดมะนาวเนี่ยนะรดน้ำมะนาวเนี่ย โอ้ ประมาณ10 วันเนี่ยดอกขาวต้นเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวหาว่าขี้โม้เนี่ย รดไอ้น้อยหน่าไว้เนี่ยเพชรปักช่องเนี่ยเห็นไหม แต่ไม่รู้มันจะติดลูกหรือเปล่านะแต่ดอกนี่แน่นอนเลย เต็มพึบเลยเนี่ย ทีนี้ลดไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ดอกมันออกมามันก็ร่วงหมดอะจ้ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆโฆษณาสินค้าก่อน น้ำหมักยายพินเนี่ยไม่ได้ทำขายนะ บอกให้เพื่อนๆทำใช้เนี่ยดูดอกมันออกนะ ดูดอกได้ยายพินเดี๋ยวจะหาว่าโม้ ความจริงก็ขี้โม้อยู่แล้วนะ ชอบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะยายพินก็แต่เป็นขี้โม้คนขี้โม้นะขี้โม้แต่ไม่โกหกนะ คนขี้โม้กับคนโกหกไม่เหมือนกันนะจ๊ะคนโกหกคือโกหกไปเรื่อยเฉย คนขี้โม้ คือพูดฟาเกินความจริงจ้ะ จริงยายพินก็ขี้โม้อยู่เหมือนกันแหละ สวยงามไหมมันสักคูกับอันนี้รูปทรงคล้ายกันสวยงามมาก อันนี้อีกเนี่ย แล้วที่ว่ายายพินทำส้มแป้นวันนั้นนะเห็นไหมยายพินก็เก็บมะม่วง นี่มะม่วงกระล่อนเอาไว้เดี๋ยวยายพินจะไปปลูกที่ใหม่ที่ยายพินถมดินไว้อะ วิธีการนะวิธีการเลยยายพินจะปลูกแล้วก็หามะม่วงพันธุ์ดีๆมาเสียบยอด ดูในคลิปแล้วล่ะดูในยูทูบคิดว่าทำได้อะ แต่จะสำเร็จหรือไม่ยังไม่รู้นะ เนี่ยเก็บไปแล้วงอกแล้วเนี่ย แทงรากแล้ว เห็นไหมสวยงามไหมนี่กระล่อนแท้เลยเนี่ยกระล่อนทองเลยเนี่ย เก็บไว้เดี๋ยวจะปลูกอันนี้ดินก็คือดิน ยายพินเอาดินมา3 บุ้งกี่แล้วก็ ใบกำปูกระสอบปุ๋ยหนึ่ง แล้วก็ขี้วัวกระสอบปุ๋ยหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยหมักที่ยายพินทำไว้อะ ทำไว้แล้วเก็บไว้พอโดนน้ำแล้วมันจะลักษณะเนี้ยนะ อีเด่นปุ๋ยหมักนี่ก็ทำมาตั้ง3 ปีแล้วมั้ง หมกไว้อย่างที่ยายพินทำวันนั้นน่ะหมกทิ้งไว้เพื่อนๆไม่ต้องไปใส่ใจมันเลยนะ นานๆจะช้าก็เอาน้ำราดมั่ง นะ ไม่ยากเลยเพื่อนๆเอ้ยเนี่ยนะ ไปต้องไปซื้อดินแพงๆมาลักถุงละ10 บาท10 บาทเนี่ยเพื่อนๆทำเองเนี่ยนี่ก็โอ้เป็น10 ถุงแล้วเนี่ยประหยัดตังค์ไปเป็นร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็เพาะต้นไม้ได้แล้วเนี่ย นะ สวยงาม อย่างที่ยายพินปลูกเล็กๆน้อยๆเนี่ยขอเข้ามาทั้งนั้นแหละเนี่ยขอเข้ามาแล้วก็มาขยายเอาเนี่ย เห็นไหม จุ่มน้ำให้ดูก่อนว่าสวยงามแค่ไหนนะ ยายพินก็ทำของยายพินไปเรื่อยเฉยตามภาษาจ้ะ ตามภาษาชาวไร่ชาวนา เอาจุ่มน้ำนี้ก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวยายพินเอาให้ดูนะ วิธีการรดน้ำของยายพินเลยเนี่ย หนวดฤาษียายพินเนี่ย โอ้ย พอรดน้ำมันแห้งง่ายไง เวลายายพินผสมน้ำหมักทำอะไรอย่างเงี้ยผสมน้ำอะไรอย่างเงี้ยยายพินก็จะเอามาจุ่มอย่างเงี้ย เขาก็จะงามดีนะเนี่ยขยายยังไม่นานเลยเนี่ยนะ ใครจะทำตามก็ได้นะของยายพินนะไม่มีสูตรสำเร็จอะไรหรอกไม่ว่ายายพินจะทำอะไรมันจะไม่เป็นสูตรสำเร็จหรอกทำแค่ ว่า เราทำแล้วเราสบายใจมันไม่ต้องเปลืองตังค์มากอะจ้ะ แต่มันก็สำเร็จนะ เนี่ยอีนี้อีคู่นี้ขยายที่แรกเลยเนี่ยยายพินก็ใส่จ่อมๆแจ่มๆเท่านี้เนี่ยที่แรกเลยเนี่ยนะ เนี่ย อีนี้รอบสองนี่ทำรอบสองอีนี้ขยายรอบแรก งามแล้วเห็นไหมเนี่ยใหญ่แล้วไปซื้อเขาก็แพงจะแต่ห่า อันนึงยายพินเคยไปถามเนาะ อันนึง30 บาท แต่เขาใส่ตุ๊กตาไอ้เนี่ยใส่ตุ๊กตาดินใส่อะไรอย่างเงี้ยยายพินว่ามันแพงไปจ้ะ เนี่ยขยายเองแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย งามดีจะตาย ทำง่ายนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ดูช่องยายพินแล้วไม่ต้องซีเรียสจ้ะเนี่ยเห็นไหม ยายพินเอาให้ดู เนี่ย วิธีการก็แค่เอาเนี่ยเอาลวดพัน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 ซะเนี่ย เอาลวดพันพันแล้วก็ไปแหย่ในรูกะลาเนี่ยห้อยแค่นี้มันก็เป็นแล้วจ้ะเนี่ย เป็นการปลูกที่ง่ายมากเลยหนวดฤาษีเนี่ย ปุ๊บ มาเข้าเรื่องของเราต่อ มาดูดินเนี่ยแค่นี้ยายพินก็ปลูกได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆไปซื้อดินถุงนึงก็10 บาทแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำอย่างเงี้ย ที่การไหนล่ะพั่วยายพินพั่วก็บี้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาเฉือนมันนี่ก็ซื้อมาไม่ได้ซื้อมากินนะจ๊ะมันยายพินที่ถ่ายให้ดูเนี่ย กิโลละ30 บาทนะยายพินจะเอามาเพาะเพราะว่ายายพินไปซื้อสั่งทั้งเน็ตยอดละ10 บาทยอดละบาทยายพินว่ามันแพงไปอ่ะ หัวหนึ่งเพาะได้ไม่ใช่น้อยๆสมัยเป็นเด็กๆยายพินก็ทำอย่างเงี้ยอยู่กับพ่อกับแม่ เนี่ย พอใส่ดินได้แค่นี้ได้เนี่ยนะ ปุ๊บ เราทำแบบคนขี้เกียจแบบเรา ขี้เกียจแบบยายพินนี่ถึงไงเราก็ต้องไปปลูกอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนี่ เห็นไหม แล้วก็นี่เลย มะม่วงหนึ่งในผักหวานสองในใส่ด้วยกันจึ๊บ เสร็จปุ๊บ ได้ละ เนี่ย เดี๋ยวพอฝนตกดีอะไรดีดินอากาศชุ่มชื้นดีเราก็เอาไปปลูกได้แล้ว นี่เนี่ยวิธีการของยายพินเนี่ย ทำงานแบบคนขี้เกียจอะทำ 2 in 1 ได้แล้ว สวยงามตามท้องเรื่องแล้วนะ แล้วตอนนี้เราก็ เพาะชำไว้แถวๆนี้ในบ้านก่อนให้มันร่มก่อน ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ อยากอวดเฉยๆนะ